อย่างที่ผมเปรียบเปยไปก็เหมือนนักรบอย่างเงี้ย สมมุติต้องเดินไปเปลี่ยวๆอ่ะไปคนเดียวมืดๆเงี้ยไปคนเดียวก็จะต้องระวังระแวงเยอะใช่ไหมหนาวหนาวร้อนๆ จะไปสู้กับศัตรูก็ต้องระวังแล้วมารอบทิศแต่ถ้าเกิดไปสองคน สองคนก็บอกปลายปืนก็หันไปคนละมุมแล้วใช่ไหม สามคนก็หันหลังชนกันสามมุมสามองค์หลายๆรอบตัว360องศาก็ เป็นแฉก3หาร360ก็คนละ120องศาใช่ไหมครับ พอสี่มุมนี่ก็คนละ90องศาเช่นกัน ถ้าเจอผีแต่เจอผีนี่มันไม่ต้องยิงปืนสู้กับผีไงมันก็มารวมกระจุกกันตัวติดกันแล้วก็ เอายังไงดียังไงดีแต่ถ้าเกิดมีคนเก่งหนึ่งคนนะ ที่มีวิชาอาคมหรือมีบุญเยอะเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้นำและถ้าเกิดไปอย่างบางรายการที่เราดูเรื่องผีเห็นไหม มีคนที่มีญาณพิเศษอภิญญาญาณอย่างรายการอาปากค้างได้ไป2คนนะครับ แล้วพิธีกรเขาก็เหมือนเขาก็มีเซนส์อย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็สมมุติพอไปกันถึง3เนี่ย ไอ้ความกลัวอะไรเงี้ยมันก็ลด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 ลงไปอ่ะ ยิ่งไปกับคนที่เขาเห็นผีจนชินเนี่ย เขาก็อาจจะกลัวแหละอาจจะตกใจ แต่อย่างรายการ The Sixth Sense น่ะ คุณส้มมัลลิกาที่ผมดูอ่ะ เหมือนเขาเอางี้ ตอนแรกอะผมฟังผมก็ดูแต่ละรายการผมก็จะดูว่าเขาเห็นผีจริงไหม แต่พอตอนนี้ดูแล้วจากคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่เขาเจอผีอย่างเงี้ย พอเขาพูดแล้วมันตรงกันอย่างเงี้ยพอหลายๆตอนหลายๆตอนผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาก็เก่งนะเขาน่าจะเห็นจริงนะประมาณนี้ ส่วนตัวเขานี่ก็บอกว่า ก่อนจะมาเกิด ทางเบื้องบนสวรรค์ก็บอกว่าให้เลือกเอาคนหนึ่งสวย แต่ชีวิตลำบาก ฐานะไม่ดี กับอีกหนึ่งคนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่สบายก็คือเขาบอกพอเขาจะคิดเขาก็โดนถีบลงมาในตรงที่แล้วก็มีเซนส์มีอะไรด้วย ตรงที่ไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็แต่พ่อแม่เป็นราชการ ชีวิตไม่ลำบาก ประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกว่าคือเบื้องบนก็เหมือนกำลังคิดนานก็ไม่ทันได้คิดโดนเหมือนผลักหรือ ถีบลงมาเลยประมาณนี้นะน่าจะผลักโดนผลักลงมาเลย ให้มาจุติมาเกิดเลยทันทีนะครับ ฟังแล้วมันก็เหมือนมันก็ แปลกๆเนาะ แต่พอฟังเขาก็พอชาตินี้เขาก็มี sixth sense มันก็เป็นเรื่องจริงที่เขาก็มี sixth sense นะใช่ไหมเป็นคนเห็นผีอย่างเงี้ย แต่ เมื่อคือเทปนี้เขาอาจจะออกช่วงเปรตร้องโหยหวน พอผมเพิ่งดูวันเนี้ย พอเป็นบางเรื่องเนี่ยเขาก็ตอบเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้นะ ไม่ฟันธง ไม่ปฏิเสธ อะไรประมาณนี้คือเขาเหมือนไม่ฟันธงเป็นแบบป้าบไปเลยว่าอันนี้ไอ้ที่พระอัดในวัดแล้วมีเสียงเปรต ถ้าเป็นคนบรรลุ แจ้งแล้วมั่นใจเต็มร้อยก็ต้องบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ไปเลยใช่ไหมครับ แต่พอถ้าเกิดเอ้ยก็อาจจะใช่หรือก็อาจไม่ใช่อันนี้แสดงว่า ในตัวคำตอบเขามันก็มีคำตอบอยู่ในตัวมันแล้วว่าเขาก็ยัง ไม่มั่นใจ อันนี้ถ้าคิดอย่างนี้นะเว้นเสียแต่เขาอมภูมิคือเขารู้แหละว่ามันเป็นเสียงเปรตหรือไม่ใช่แต่เขา ไม่อยากจะตอบ ก็เหมือนตอนเราเรียนหนังสือนะครับ เพื่อนบางคนเห็นไหมพอถามสมมุติทำข้อสอบหรือไปถามอะไรเงี้ยบางคนเนี่ยมันรู้ว่าคำตอบคืออะไร แต่มันแกล้งไม่บอกก็มีหรือแกล้งอมภูมิแกล้งไม่รู้ ใช่ไม่ใช่อะไรทำให้เราสับสนผมเคยเจอเพื่อนอย่างนี้นะผมเกลียดมากเลย คือมันเหมือนมันเป็นคนฉลาดแต่พอเราไปคุยอะไรมันจะทำแกล้งโง่ๆ แล้วทำแกล้งว่าโอ๊ยไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกคือมันจะ ไม่ตอบเราแล้วก็ ไม่อยากจะ เผยเทคนิคเคล็ดลับอะไรเงี้ยนะไอ้อย่างนี้คือพอผมรู้ แต่พอคะแนนสอบมันออกมามันได้คะแนนดีเงี้ย ผมก็จะรู้ทันทีว่าไอ้คนเนี้ย หมกเม็ดแล้วก็มีความเขาเรียกว่า ไม่มีจิตเมตตาที่จะเอื้อเฟื้อแนะนำเพื่อนฝูงประมาณนี้นะครับ อยากเล่าเรื่องผีบ้างเจอในสายเรื่องผี อยากจะถามได้นะครับ ส่วนเรื่องหวยเรื่องเลขอะไรก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ คุณอาก็สบายใจได้นะผมก็ ไม่ได้มีความโกรธเกลียดชอบไม่ชอบอะไรผมก็ทำตามภารกิจหน้าที่เนาะ แต่ณวันนั้นก็อยากจะบอกว่าก็ ตามที่เห็นนะบนดวงจันทร์บนอะไรต่ออะไร แต่ถ้าเกิด ผมก็ยังไม่ได้ใช้เซนส์อะไรเยอะไงอย่างที่บอกคือ ถ้าผมใช้สมาธิหรือเซนส์บางอย่างลงไปเนี่ยถ้าสมมติผมบอกว่าเอ้ย ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ออกเนี่ยใช่ไหมมันก็จะคนจะซื้อตามหรือได้เลขมาแล้วมันก็จะรู้สึก ใจอาจจะ เหมือนต้านๆแกว่งๆแป้วๆเงี้ยใช่ไหมมันก็ไม่ดีใช่ไหมผมก็ต้องเงียบดีกว่าเฉยๆนะครับ แต่ที่ผมจะมองหลายๆเลขก็วิ่งมองไปข้างบนน่ะแต่ผมก็พูดตอนนั้นนะว่าเอ้ยมันเหมือนมี108ผมเห็นนะ เห็นไหมเห็นไหมถ้าเกิดไปตัดเอา08เพิ่มเนี่ยตัวเล่นข้างบนเนี่ยได้แล้วนะ ได้แล้ว ก็ขำๆมันไปแล้วกันอย่าไปคิดมาก แต่คำพี่สาวผม ไม่ถูกก็คือไม่ถูก <laughs> มันจะห่างหนึ่งตัวครึ่งตัว จะจิตเดียวมันก็คือไม่ถูกเพราะเราไม่ได้ซื้อตัวนั้น แล้วก็ผ่านไปแล้วครับลืมมันไปซะลองงวดหน้าลุ้นใหม่นะครับผม ไม่มีใคร ยืนยันหรอกครับต้องเจอกับตัวเอง พูดไปก็ว่าเรา เรื่องพวกนี้คือเรายังไม่บรรลุเนาะ ผมก็ไม่บรรลุ ผมก็ไปพูดฟันธงไม่ฟันธงอะไรก็ไม่ได้เกิดบอกว่า ไม่ใช่มันใช่ขึ้นมาล่ะเสียคนอีกใช่ป่ะ ไปบอกว่าใช่แล้วมันไม่ใช่เงี้ยใช่ไหม มันก็ คุณเรื่องของกูอย่าเสือกแล้วผมจะไปยุ่งอะไรไหมครับแล้วมาขอขึ้นเนี่ยครับ <laughs> มีเรื่องผีจะเล่าไหมคุณเรื่องของกู ใช่ไหมแล้วก็อย่าเสือกใช่ไหม <laughs> น้องเหมยจูบอกแบตหมดเครื่องดับใครมีเรื่องผีจะเล่าพิมพ์ก่อนนะ อย่างคุณเรื่องของกูเห็นชื่อเขานี้ผมไม่กล้าเชิญขึ้นเลยนะครับ อย่าจุดจุดจุดอย่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมกำลังเชิญคุณพจน์อยู่ จำได้ไหมวันนั้นคุณพจน์บอกว่า เลขที่ผมออกที่บอกเนี่ย เดี๋ยวมันมาแน่เลยผมบอกให้ แล้วก็ผมไม่ได้จำนะเพราะผมก็ไม่ได้คิดจะตามเลขคุณพจน์นะว่ามันคือเลขอะไร แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเลขเขาออกเขาต้องมาแบบ มาพูดนะว่าเห็นไหมผมบอกเลขแล้วได้ซื้อกันไหมครับอะไรต่ออะไรครับ หรือเดี๋ยวเขามาเขาอาจจะบอกก็ได้ถ้าเขาถูกนะ ที่เขาดูปฏิทินอะไรจำได้ไหมครับ อ่ะเรื่องของกูเชิญครับผม ขึ้นมาอย่าพูดคำหยาบนะครับอย่ามาด่าอย่ามาว่าเลยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ